ก้มเก่ากระหม่อมนบนิ้วแนบน้อมจอมเสียนข้าขอมปะเรียนจิตตั้งตั้งเพียรภาวนา ไขคำย่อยองสิ่งเสียงแส่ซองสมัญญาพระเถระเพ่งเพียงฝ่าองค์ท่านครูบาวาชิริน เกจิอาจารย์สถิตสถานสุพรรณบุรีพระผู้เป็นสีมากบารมีธรรมรงศิลป์พระธรรมกุมฝ่ากุมธารากุมแผ่นดินสาธุชนยนยินระบือระบินเกียรติคุณ ปฏิปทาตามศาสนาบลาไล สืบศาสตร์พระไตรพระธรรมวินัยให้สมบูรณ์นำห้อยเบื้องบาทพระโลกนาถองค์เนื้อนา